ช่วงนี้บัวได้สนทนากับกัลยาณมิตรท่านหนึ่ง เป็นบทสนทนาที่ไม่มีคำสอน ไม่มีทฤษฎี มีแต่ความเงียบบางอย่าง ที่ทำให้เราได้เห็นตัวเองชัดขึ้น จากตรงนี้จะชวนมาดูว่า พื้นที่ของความเงียบที่พ้นการปรุงแต่งทำงานยังไง โครงสร้าง กลไก และการรับรู้ของผู้ที่อยู่ในสนามนั้น สิ่งที่คนเห็นภายนอกคือ เราพูด เราเขียน เราทำคลิป ผู้คนก็รับรู้ผ่านเครื่องมือนั้น แต่สิ่งที่ทำงานจริงๆ ไม่ใช่คำ ไม่ใช่เสียง แต่อยู่ที่สนามภายใน ขณะที่ผู้ฟังเปิดการรับรู้ของตัวเอง ในสายจิตวิญญาณบางคนเรียกสิ่งนี้ว่าภาษาแสง ภาษาจิต การสื่อสารเชิงพลังงาน หรือการสั่นพ้องของความถี่ แต่สำหรับบัวเรียกมันว่า ภาษาของภาวะ ภาษาของภาวะ ไม่ใช่คำ ไม่ใช่ความคิด แต่คือสภาพจิตที่เห็น เข้าใจ และได้วางลงแล้ว ขณะกำลังรับรู้ชีวิตตรงหน้า เมื่อจิตของผู้รับไม่ถูกสั่ง ไม่ถูกชี้ ไม่ถูกเร่งให้เชื่ออะไรเพิ่ม จิตจะค่อยๆหยุดปรุง ความเงียบที่พ้นจากการปรุง จะเริ่มปรากฏ และความจริงของชีวิตจะค่อยๆแสดงตัวขึ้นมา ให้ผู้รับได้เห็นตัวเอง และนี่คือโครงสร้างของพื้นที่เงียบ ผู้ส่งสนามหลัก คือภาวะที่กำลังเป็น ท่อคือคำพูด คลิป ข้อความ สัญญาณ คือภาษาของภาวะ ภายในรับรู้ คือจิตที่กำลังเปิดรับ กายรับข้อมูล จิตรับสนาม ความเงียบเกิด ความจริงโผล่ ตัวตนเริ่มคลาย มันเหมือนกระจกใสที่บางคนส่องแล้วจำข้อมูล ยึดนำไปขยายต่อนำไปสรุป แต่จิตที่รับสนามจะฟังความเงียบ จะเริ่มเห็นตัวเองตามลำดับการรับรู้ของเขา ผู้ฟังในสนามเงียบจะเริ่มเบา เริ่มคลาย ชีวิตค่อยๆจัดเรียง ค่อยๆเปลี่ยนเฟส แต่บางคนเลือกยืนห่างกระจกนั้นก่อน เพราะคุ้นเคยกับความจริงที่โลกลงโปรแกรมให้มากกว่าความจริงของตนเอง เหมือนผลไม้บางคนคุ้นเคยกับเปลือก ฟังเรื่อยๆ อ่านเรื่อยๆ บางคนเริ่มได้สัมผัสเนื้อ บางคนเริ่มจับทางได้ เห็นเมล็ด เห็นแก่นของตัวเองชัดขึ้น เห็นดินฟ้าลมแดดเดียวกัน รู้จักธรรมชาติของต้นทั้งต้น และเชื่อมสัญญาณเปิดสนาม สู่การจัดเรียงสนามชีวิตในแบบของตัวเอง ซึ่งไม่จำเป็นต้องมาทำข้อความหรือทำคลิปแบบบัว ทั้งหมดนี้ก็คือจังหวะของแต่ละชีวิต จะเห็นว่าคลิปของบัวมักพูดสั้นแล้วก็ตัดบ่อย ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรพูด แต่เพราะบัวไม่มีคลังภาษา ไม่มีคลังความเชื่อ ไม่มีกรอบใด ไม่มีข้อมูลตกค้างในระบบ ทุกประโยคคือสิ่งที่จิตได้วางไปแล้ว การนำมาเสนอ จึงแปลงเป็นภาษาที่พูดสั้น ง่าย กระชับ เพื่อเป็นเพียงกุญแจเปิดประตูให้ผู้ฟังได้กลับไปพบความเงียบของตัวเอง ภาษาเป็นเพียงสะพาน คลิป ข้อความ คือเครื่องมือ แต่บ้านอยู่ในความเงียบที่พ้นจากทั้งหมดนั้น ในที่ที่ทุกคนสมบูรณ์อยู่แล้ว ถ้าในช่วงนี้คุณเริ่มนิ่งขึ้น ฟังตัวเองได้มากขึ้น มองชีวิตชัดขึ้น ไม่ต้องพยายามอะไรกับมัน แค่วางใจอยู่ตรงนั้น แล้วปล่อยให้ภาษาของภาวะค่อยๆพาเดินต่อ ชีวิตที่ใช้ มันก็จะง่ายเอง ขอฝากท้ายคลิปอีกนิดนะคะ เรื่องการสรุปธรรมยุคใหม่ จริงๆแล้วธรรมไม่มียุค มีแต่ชีวิตที่พร้อมจะเห็น หรือไม่พร้อมจะเห็น ถ้าไม่มีภาวะ สิ่งที่เรียกว่าสรุปธรรม ก็เป็นเพียงการคัดลอกความเข้าใจ ธรรมไม่ถูกสรุป ธรรมผ่านการเป็นที่ค่อยๆผลิบานอย่างเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ในจังหวะของแต่ละชีวิต เปลือกของคำสรุปได้ แต่แก่นของภาวะรู้ได้เฉพาะตน